ช่วยชีวิตทันใจได้ทุกเหตุ สายด่วนปอเต็กตึง หนึ่งสี่หนึ่งแปด
พี่พบร้อยเวรด้านในเลยนะคะเชิญค่ะ
ได้ครับได้ครับ ครับได้
เชิญค่ะ
ก็จะ ไม่ได้ทำให้เสียหายมากครับ เพราะสำนักงานผมก็เป็นสำนักงานทนายความด้วยครับ ได้ลักทรัพย์โดยที่ปลอมแปลงเอกสารด้วยนะครับปลอมแปลงเอกสารด้วย ได้ได้บอกว่า นะครับหรือไม่ได้สั่งก็มาก็มีนะครับ ก็หลายกรณีครับ ครั้งนี้เลยจะเอาเป็นเยี่ยงอย่างครับใช่รับแล้วนี่ พอจริงแล้วน้องชายผมไม่ได้รับ แล้วมีเจ้าพนักงานพนักงานของบริษัทนะครับแฟลต
ต้องบอกอำนวยการ
ที่ที่แฟกที่ที่นั่นเจ้าของเขา เมื่อวานก็โทรมาโทรมาบอกว่าเดี๋ยวจะเอาของมาให้ผมก็เช็คไม่มีของก็ไม่ไม่ด้วยไม่คืนด้วย
อันนี้อันนี้คือเราเซ็นรับ
ได้เซ็นรับ
แต่ไม่ใช่เราเซ็น
ไม่ได้เซ็นผมถามน้องชายผมน้องชายผมไม่ได้เซ็นแล้วก็รับมันก็
ความ
ฮะ
มันความเสียหายมันมากกว่า
ครับ
ก็เลยไม่อยากให้เขาไปทำกับคนอื่นไม่อยากให้เป็นเยี่ยงอย่างเอางี้นะ
ครับ ครับ ครับครับมาแจ้งความนะครับผมมาแจ้งความดำเนินคดีกับเจ้าพนักงานแฟลตนะครับที่เป็นแบบขนส่งนะครับ ที่ที่กระทำโดยที่หนังสือ มูลค่าของน้องชายผมสั่งซื้อนะครับสั่งซื้อแต่วันที่หกมิถุนายนนะครับมูลค่าไม่มากนะครับไม่หลักหลักร้อยกว่าบาทร้อยแปดสิบบาทแต่ถ้าเป็นเอกสารสำคัญนะครับเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดเพราะผมเป็นสำนักงานทนายความนะครับแล้วก็มาส่งให้น้องชายแต่ไม่มาส่งโดยเจ้าหน้าที่นะครับบอกว่ามาส่งนะครับแล้วสุดท้ายแล้วไปบอกว่าน้องชายผมชื่อเกิดสุภสันต์นะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่บอกว่าเซ็นรับแล้ว รับแล้วแต่เป็นเป็นผมโทรไปถามเจ้าของร้านหนังสือบอกว่าส่งมาแล้วตั้งแต่วันที่แปดผมตามวันที่สิบ แล้วตามเจ้าของแฟกซ์นะครับแฟกซ์มาแล้วก็เขาเซ็นชื่อว่ารับแล้วแต่เป็นตัวลูกกระบาด นะครับแล้วผมก็ไปตามหาทั้งทั้งแฟกซ์ทั้งทั้งทั่วไปก็จะเสียหายว่าเขารับแล้วแล้วเมื่อวานนี้ ไอ้เจ้าพนักงานคนนี้โทรมาหาผมโทรมาบอกว่าจะมาส่งเมื่อวานตอนตอนก่อนเที่ยงแต่สุดท้ายแล้วเขาไม่มาแล้วผมก็โทรถามเจ้าของร้านหนังสือเจ้าของร้านหนังสือบอกว่าอ๋อไม่เขาบอกว่าเดี๋ยวจะมาส่งแต่สุดท้ายแล้วตอนเย็นผมโทรตามอีกน้องชายผมและญาติญาติต่างๆแล้วก็ลูกความผมต่างๆลูกน้อง ไม่มีครับไม่มาส่งผมก็ ติดใจอย่างหนึ่งปลอมแปลงเอกสารใช้เอกสารปลอมโดยที่ลงลายมือชื่อก่อนหน้านี้ก็มีหลายครั้งนะครับที่ผมตามหลายครั้งที่ส่งมาแล้วผมไม่ได้รับแล้วก่อนหน้านี้ก็มีนะครับมีที่ส่งมาของไม่ได้สั่งก็มามี แล้วมีก่อนหน้านี้ก็มีของสั่งอีกอย่างได้อีกอย่าง นะครับวันนั้นผมเห็นว่าไม่เป็นประเด็นอะไรผมก็ไม่ค่อยมีเวลาก็ปล่อยปละละเลยไปแต่สุดท้ายแล้วมันทำให้เสียนะครับในสังคมนะครับเป็นภัยสังคมอย่างยิ่งนะครับเดี๋ยวถ้าเอกสารนี้เป็นเอกสารสำคัญมันจะทำให้ผมเสียหายมากแล้วก็ ไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างนะครับลักทรัพย์ด้วยนะครับเพราะเจ้าของติดตามเอาทรัพย์ไม่ไม่ได้ยักยอกนะฮะยักลักทรัพย์โดยผมติดตามเอาทรัพย์น้องชายติดตามเอาทรัพย์อยู่ตลอดเวลาแต่ไม่ได้รับแล้วโกหกว่านะครับว่าได้รับแล้วลงในมือชื่อปลอมแปลงเอกสารใช้เอกสารปลอมด้วยนะครับผมจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดน้องชายมอบหมายมาแล้วนะครับวันนี้จะแจ้งความแล้วก็ เรื่องบริษัทขนส่งนะครับคนโดนคนอะไรมานะครับอย่าปล่อยปละละเลยไว้อย่าปล่อยไว้นะครับ มีอะไรถ้าสงสัยหรืออะไรมาโทรหาผมได้เลยนะครับแล้วผมยินดีนะครับจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเพราะจะได้เป็นเยี่ยงอย่างกับพนักงานขนส่งทั่วไปนะครับเพราะถือว่าความเสียหายมันเกิดร้ายแรงมากนะครับ
ก็คือทางทางนี้ยินดียินดีจะให้คำปรึกษา
ครับยินดีครับ
ทุกกรณี
ยินดีครับแล้วก็
ที่ถูกถูกกระทำลักษณะนี้
ถูกกระทำนะ ครับแล้วขณะนี้เพราะว่าเป็นภัยสังคมอย่างยิ่งนะครับแล้วบุคคลก็จะโดนอย่างนี้ซ้ำๆอยู่ตลอดเวลานะครับ